ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ช่วยกลุ่มเปราะบางอันนี้ก็คือจบไปแต่ปัญหาคือนโยบายนี้มันไม่ใช่นโยบายช่วยกลุ่มเปราะบางแต่เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อใช้เงินเป็นนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วผลลัพธ์ไม่ได้ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอันเนี้ยผมบอกเลยพรรคเพื่อไทยอันตราย พรรคเพื่อไทยมีปัญหาแน่ และโอกาสที่จะใช้งบอันใหม่ที่จะลงไปเนี่ย อันนี้ก็น่าจะยาก อาจจะโดนสั่งให้ระงับเลยเพราะอะไรครับเพราะคุณบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ที่ผ่านมาที่จ่ายไปไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่ได้ขยับเศรษฐกิจไม่ได้กระเตื้อง ไม่ได้อะไรอย่างไม่เลยและที่สำคัญนะครับแจกไปแล้ววันนี้กลุ่มเปราะบาง ไม่สามารถที่จะไปต่อได้หรือไปต่อก็น้อยมาก กลุ่มเปราะบางเงินหมดแล้วยังไงต่อ กลับไปเจอสภาพเดิม กลับไปอยู่เหตุการณ์เดิมๆทุกอย่างเหมือนเดิมเงินไม่พอใช้เหมือนเดิมอะไรไม่อะไรไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ เงินที่จะเอาไปแจก ไม่ได้บอกว่าไม่ให้แจกแต่อยากจะให้เอาเงินเนี้ย ไปทำอะไรที่ประชาชนสามารถต่ออาชีพของตัวเองไปได้จะดีกว่า กรณีที่เป็นข่าวตอนนี้ถ้ากลุ่มบอสที่เป็นข่าวเขาคืนเงินให้ลูกค้าแล้วคดีความยังเหมือนเดิมไหมครับคดีความเหมือนเดิมครับเพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินครับ ตอนนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินไปแล้วครับ คดีความเหมือนเดิมครับเป็นคดีอาญาแผ่นดินครับ และผมบอกเลยครับว่าเขาไม่มีทางหาเงินมาคืนได้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหาเงินมาคืน เพราะเงินไม่ได้อยู่ที่เขาเปราะบางไปต่อนะครับกิน ร้านแรกแล้วหิ้วเด็กไปต่อที่ร้านสองฮ่าฮ่า อันอันนี้เขาไม่เรียกเปราะบางแล้ว <laughs> นะคือต้องบอกก่อนนะครับว่า นะเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าวันนี้นะทุกคนอาจจะคิดว่าเงินเนี่ยอยู่ที่บริษัทเนี้ยบริษัทดีไอคอนเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะเราเอ่ยชื่อได้อยู่แล้วบริษัทดีไอคอนที่เป็นข่าวตอนนี้ทุกคนคิดว่าเงินอยู่ที่นั้นทุกคนคิดว่าเงินอยู่กับบอสไอ้บอสพอบอสอะไรพวกนี้ผมบอกเลยครับไม่ได้อยู่ครับ ไม่ได้อยู่ นะต้องบอกว่ามีเงินเหลืออยู่บ้าง แต่ไม่เยอะที่จะพอจ่ายผู้เสียหายขนาดนั้น เพราะอะไรครับ เพราะเงินที่บริษัทนี้รับมา จะต้องจ่ายไปกับให้กับอะไรครับแผนการตลาดคือจ่ายให้กับแม่ทีมแต่ละระดับจ่ายให้กับเครือข่าย สองก็คือเอาไปจ่ายเป็นค่าโฆษณา เอาไปจ่ายเป็นค่าโฆษณา เพราะฉะนั้นเงินที่บริษัทเนี่ย มันไม่ได้เหลือเยอะแยะมากมายครับ คุณคิดว่าเงินที่บริษัทได้ขายได้ปีละ ห้าพัน ล้านแล้วเงินอยู่ที่บริษัท ห้าพัน ล้านเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ เงินมันไปหมดแล้ว เงินเงินไปที่บริษัทมันแค่ผ่าน ผ่าน เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเงินวันนี้มันไม่อยู่แล้ว นะ และนะครับที่มันเป็นประเด็นและที่มันเป็นนี่มันมันเป็นปัญหาเพราะว่าเขาจ่ายไม่ได้ตามเงื่อนไขนะครับ คือระบบแบบนี้มันคือเอาเงินคนใหม่ เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า วันนี้ ถ้าคนเก่ามีสิบคนแต่คนใหม่เข้ามาร้อยคน นะครับ คนเก่าอยู่สิบคนแต่คนใหม่เข้ามาร้อยคน มันก็จ่ายได้เพราะคนใหม่มันเข้าเยอะกว่าคนเก่าถูกต้องไหม เงินคนใหม่เข้ามาเยอะกว่าคนเก่า เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าแต่พอคนเก่าเป็นร้อยคนแน่นอนครับคนใหม่เข้ามาพันคนก็ยังจ่ายได้อยู่ นะคนเก่าพันคนถ้าคนใหม่เข้ามาหมื่นคนก็ยังจ่ายได้อยู่แต่พอคนเก่าแสนคนแต่คนใหม่เข้ามาร้อยคนคนใหม่เข้ามาพันคนจ่ายไม่ได้แล้วครับ เพราะอะไรครับเพราะเงินจากคนใหม่ไม่พอแล้วไงครับ ต้องจ่ายให้คนแสนคนนะครับแต่คนใหม่เข้ามาแค่ แค่หลักพันคนหลักร้อยคนหรือหลักหมื่นคนเนี่ย มันไม่ balance แล้ว มันจ่ายไม่ได้แล้ว มันจึงเกิดปัญหา นะครับ ถามว่าทำไมบริษัทนี้ถึงทำมาได้หกปี ก็เพราะช่วงแรกๆไอ้คนที่ได้รับเงินมันก็ happy ไงมันก็ไม่พูดไงมันก็ไม่นี่ไงถูกต้องไหมแต่ตอนนี้พอมีปัญหาพอจ่ายไม่ได้ไอ้พวกแม่ทีมนี้ทำยังไงครับ ไอ้แม่ทีมนี้ทำยังไงครับตอนนี้พวกแม่ทีม ไปเลยครับไปหาลูกทีมแล้วไปบอกกับลูกทีมตัวเองก็โดนเหมือนกันเดี๋ยวมาเรารวบรวมหลักฐานเดี๋ยวเอาไปฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้ตัวเองเป็นผู้เสียหาย ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วคือคนที่กระทำความผิด คนที่เป็นคนหลอกลวงโดยตรงคนที่เป็นโกหกโดยตรงคนที่ไปเอาเงินมาโดยตรงและคนที่ได้รับเงินโดยตรง แต่ตอนนี้พยายามที่จะไปอะไรครับ โทรไปหาลูกทีมของตัวเองทั้งหมดเลยนะที่ตัวเองไปรีคูดมาเออเตรียมเอกสารมานะเตรียมเอกสารมานะเตรียมเอกสารมานะเดี๋ยวจะเอาไปยื่น ทำตัวว่าตัวเองอะดี ทำตัวว่าตัวเองคือผู้เสียหายด้วย นะครับและลองลองดูครับแม่ทีมเหล่านี้ไปออกรายการต่างๆจะพูดอย่างเดียวว่าตัวเองเสียเงินเท่าไหร่ลูกทีมเสียเงินเท่าไหร่แต่ไม่เคยบอกว่าตัวเองได้เงินมาจากบริษัทเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่า ไอ้แม่ทีมเหล่านี้นะครับที่บอกเป็นอดีตแม่ทงแม่ทีมอย่างเงี้ยไม่เคยบอกว่าตัวเองได้เงินจากบริษัทตามแผนการตลาดตามไอ้เนี่ยเท่าไหร่ แต่บอกว่าตัวเองลงทุนเท่านั้นลงทุนเท่านี้บริษัทลงทุนให้มาอย่างนั้นทำอย่างนี้ไปชวนคนนั้นมาอย่างนี้ แต่ไม่เคยบอกว่าตัวเองได้มาเท่าไหร่ ถูกต้องไหมเพราะจริงๆแล้วผมบอกเลยครับไอ้แม่ทีมเหล่านี้ที่ไปออกรายการทั้งหมดถ้าเราไปดูรายรับที่ได้จากบริษัทกับเงินที่มันจ่ายออกไปนะครับรายรับที่ได้บริษัทเยอะกว่าครับ แต่มันไม่พูดไง มันไม่พูดไง เพราะมันต้องการให้ตัวมันเป็นผู้บริสุทธิ์ ตัวมันคือผู้ประสบภัยตัวมันน่ะคือผู้เสียหายนะครับ และบอกได้เลยครับ ว่าถ้ามีเฉพาะบริษัทไม่มีไอ้พวกเหล่านี้ ทำไม่ได้ครับ เวลาจะเอาผิดต้องเอาผิดทั้งสองคือทั้งบริษัทและก็ไอ้พวกแม่ทีมไอ้พวกโค้ชต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้แหละครับ ทำความผิดร่วมกันต้องเอาผิดทั้งหมดครับ เพราะถ้าไม่มีบริษัทไอ้พวกนี้มันก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้บริษัทก็ทำอะไรไม่ได้บริษัทก็มีรายได้ไม่ได้ ถูกต้องครับมิจฉาชีพในคราบธุรกิจเลย แต่ตอนนี้ผมบอกเลยก่อนหน้านี้ไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้เลยเมื่อคืนนี้ผมมีการพูดเรื่องนี้รู้สึกว่าวันนี้ข่าวจะมีการพูดถึงเรื่องประเด็นของลูกทีมและเรื่องของเอาโค้ชเอาพวกโค้ชต่างๆพวกแม่ทีมต่างๆออกมาเปิดเผยและเอาเอาเอาออกมาพูดกันแล้ว ผมถึงได้บอกว่าวันนี้เราต้องชี้ให้ชัดนะอย่าไปโฟกัสแต่ที่บริษัทอย่างเดียวต้องโฟกัสไอ้พวกแม่ทีมด้วยและไอ้พวกแม่ทีมที่มาออกรายการทั้งหมด จับมันเข้าไปสอบด้วย แล้วถามมันว่าทั้งหมดที่มันได้รายได้มาจากบริษัทมันได้มาเท่าไหร่ อย่าบอกว่ามันเสียอย่างเดียว นะเพราะบางคนได้เบนซ์น่ะ ได้ไปเที่ยวเมืองนอกอ่ะ แสดงว่ามึงยอดขายมหาศาลแสดงว่ามึงต้องได้ไอ้นี่มหาศาล แม่ทีมนั่นแหละตัวดี และบางคนนะครับที่ออกมาตอนนี้เห็นป่ะทำยอดขายสูงสุดขององค์กรโอ้โหดีใจยังไง ไอ้พวกนี้แหละครับตัวดีไอ้พวกนี้แหละคือตัวอันตรายไอ้พวกนี้แหละคือเงินไปอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้แหละครับ มหาศาล แต่วันนี้ไอ้พวกนี้กำลังไปอะไรครับกำลังทำอะไรครับ เล่นละคร เล่นบท เป็นคนที่เสียหาย เล่นบทเป็นคนที่ไม่รู้เล่นบทเป็นคนที่บริษัทหลอก ทั้งทั้งที่จริงๆตัวพวกมันแหละครับหลอก นะแต่เอาบริษัทเป็นเครื่องมือ ง่ายๆคือรู้ร่วมกันและพวกนี้มันจะบอกว่าไงป่ะ เงินไม่ได้เข้ามัน เงินไม่ได้เข้ามัน เงินเข้าที่บริษัทเงินเข้าที่บริษัทเงินเข้าที่บริษัทก็ใช่เงินเข้าที่บริษัท แต่ค่าคอมจากบริษัทโอนมาให้มึงอะ มึงไม่พูดล่ะ สมมติมึงไปรีคูดคนมาเนี่ยเขาลงสองแสนแน่นอนครับสองอ่ะเขาลงสองแสนห้าไอ้สองแสนห้าเนี่ยเขาโอนให้บริษัท ถูกต้องผมไม่เถียง แต่ ค่าแนะนำสองแสนห้ามึงได้เท่าไหร่อ่ะ บริษัทโอนมาให้มึง ตามเงื่อนไข ปิดยอดวันนี้อาจจะโอนให้พรุ่งนี้ก็ได้ ถูกต้องหรือเปล่าทำไมมึงทำไมมึง มึงไม่พูดล่ะ แต่มึงบอกว่าเฮ้ยมึงเสียมึงยังงู้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเปล่าแล้วก็จะบอกนะครับเอ้ยเงินโอนเฮ้ยเงินจริงๆแล้วผมบอกเลยครับเงินไม่ได้โอนให้เข้าแม่ทีมก็จริงโอนให้บริษัททั้งหมดโอนไปอยู่ที่บริษัทแต่เมื่อโอนไปที่บริษัทแล้วบริษัทเขาจะจ่ายตามแผนการตลาดก็คือมีค่าแนะนำมีค่าเนี่ยเอามาจ่ายมาเพราะฉะนั้นเงินอยู่กับคนพวกนี้ อย่าให้ไอ้พวกนี้หลอกว่ามันคือ นะผู้เสียหายจริงๆมันไม่ใช่ผู้เสียหาย มันต้องเป็นผู้ต้องหา มันต้องเป็นจำเลยไม่ใช่ผู้เสียไม่ใช่ผู้เสียหาย ผู้เสียหายเนี่ยคืออะไรครับ ตาสีตาสา เดี๋ยวเขาก็ตามเส้นเงินครับ ถ้าไม่พูดเขาไม่ตามครับถ้าไม่พูดเขาก็เงียบครับ ต้องออกมาชี้ครับต้องออกมาไอ้นี่ครับ อ่า รู้ได้ยังไงครับ คุณร้านเล็กว่าเขาจะตาม ลองไม่พูดดิครับลองไม่บอกดิครับลองไม่นี่ดิครับลองไม่ตั้งคำถามดิครับลองไม่วิพากษ์วิจารณ์ดิครับมีแล้วมันจะตาม มันจะตามให้เมื่อยตุ้มทำไมอ่ะ ก็โยนขี้บริษัทอย่างเดียวแล้วลองสังเกตดูนะครับกี่บริษัทแล้วที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ลองดูดิครับไอ้พวกแม่ทีมเหล่านี้หรือเปล่า นะครับไอ้พวกแม่ทีมเหล่านี้หรือเปล่า บริษัทนี้มึงก็เป็นแม่ทีม พอบริษัทนี้โดนจงโดนจับไป อ้าวมึงไปโผล่อีกบริษัทอีกแล้ว พอเกิดเรื่องเกิดราวอ้าวมึงเป็นแม่ทีมอีกแล้ว คือคำถามคนเราอ่ะ ถ้ามาโดนหลอกแล้วอ่ะมันต้องเข็ด บริษัทใหม่มันมันไม่ต้องนี่แต่วันนี้มึงบอกมึงโดนหลอกทุกบริษัทเลยแต่มือแต่พอพอมาเช็คดู มึงคือแม่ทีมทั้งนั้นเลย สรุปแล้ว มึงคือผู้เสียหายหรือมึง มึงคือผู้ต้องหาแน่ แต่รอดเพราะนกรู้ไงพอบริษัทจะเริ่มเกิดปัญหาก็ไปรวบรวมคนต้องมาแล้วเอามาแล้วก็บอกว่าตัวเองเสียหายตัวเองเป็นพยาน เอาตัวรอด คือผมบอกเลยครับว่าถ้าวันนี้ไม่กำจัดแม่ทีมนะครับพอบริษัทดิไอคอนโดนจับไปแล้วโดนปิดไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับเดี๋ยวไอ้แม่ทีมพวกนี้มันก็จะไปหาบริษัทแบบนี้อีกหาบริษัทใหม่ แล้วมันก็ไปขายไอเดียไปอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วมันก็ยังไงครับไอ้บริษัทก็หลงเชื่ออยากได้เงินเอายอดเข้ามาปุ๊บพวกมันได้ แล้วพวกมันก็ทิ้งบริษัท แล้วพวกมันก็ลอยลำ เวลาโดนโดนโดนคำเดินคำนี้ ส่วนใหญ่แม่ทีมเหล่านี้จะไม่โดนและส่วนใหญ่จะโดนคือแม่ทีมอะไรครับ ระดับเฮดเฮด ก็คือแม่ทีมติดบริษัทระดับเฮดเฮดอ่ะ แต่ผมบอกเลยครับว่าไอ้ระดับเฮดเฮดระดับเนี้ยไม่น่ากลัวเท่าระดับล่างๆรอดูครับพวกนี้มันมีมันอำมหิตก็คงใช้คำว่าองค์กรอาชญากรรมนะครับ ไอ้แม่ทีมระดับข้างล่างไอ้แม่ทีมเล็กๆนี่แหละผมบอกเลยอันนี้น่ากลัว นะครับไอ้แม่ทีมต้นสายอะยังไม่เท่าไหร่ นะครับไอ้แม่ทีมต้นสายอะ ยังไม่เท่าไหร่แต่ไอ้แม่ทีมเล็กๆเล็กๆน้อยๆนี่แหละ นะที่ไปชวนมาสิบคนยี่สิบคนนี่แหละ ไอ้นี่แหละตัวอันตราย เพราะผมบอกเลยครับไอ้แม่ทีมระดับเฮดเฮดระดับอะไรข้างบนน่ะที่อยู่ข้างบนน่ะแน่นอนครับเขาก็จะ recruit เฉพาะส่วนตัวของเขาครับและที่เหลือคือการเขาก็จะได้ผลพวง นะจากยอดอ่ะส่วนหนึ่งเพื่อขึ้นไปหาเขาแต่มันเป็นส่วนมหาศาล เอายักตัวอย่างง่ายๆครับ ระดับบางทียังไม่รู้ทันเกมพวกแม่ทีมเอาระดับง่ายๆเงี้ยคำถามคือวันนี้นะผมเนี่ย เป็นคนไป recruit คุณผมไป recruit คุณนะ ให้คุณมาลง สองแสนห้าหมื่น ผมไป recruit คุณให้คุณมาลง สองแสนห้าหมื่น ผมถามว่าแม่ทีมติดบริษัท ได้เท่าไหร่ ผมได้เท่าไหร่ เออ วันนี้ผมไป recruit คุณแล้วคุณมาจ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น แม่ทีมได้เยอะกว่าผมหรือผมได้เยอะกว่าแม่ทีม อ่า ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะรู้เลยเว้ยแม่ทีมข้างบนก็มีส่วนแต่ไอ้แม่ทีมระดับพวกนี้แรกๆเนี่ยอันเนี้ย ค่าแนะนำเต็มๆถูกต้องครับผมเนี่ยได้เยอะกว่าแม่ทีมก็จะได้ยอดเพื่อขึ้นไปแต่ไม่ได้เยอะเท่าผมไง เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าแม่ทีมไม่ใช่แม่ทีมติดบริษัทแม่ทีมที่เป็นโค้ชแม่ทีมที่โยนไอ้ตัวล่างๆเล็กๆไอ้พวกเนี้ย นะไอ้พวกที่ตบมือไอ้พวกที่ไอ้เนี่ยทั้งหมดเลยไอ้พวกนี้แหละครับคือมีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดครับ ค่าแนะนำเต็มๆแม่ทีมเดินสาย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราเรารู้ระบบเราเราจะรู้เลยว่าเงินจริงๆมันอยู่ตรงไหนเงินมันไม่ได้อยู่ที่บริษัท แม่ทีมต้นสายได้ค่าบริหารซ้ายฝาถูกต้องครับได้ค่าบริหารซ้ายฝาได้ค่าบริหารแมทชิ่งได้ค่า อ่าออเซล ผู้บริหารส่วนใหญ่ไม่สนวิธีการทำงานของแม่ทีมปล่อยจนทำให้ผู้เสียหายเกิดขึ้นถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะเขาไม่สนใจอะครับ สนใจแต่เพียงว่าวันนี้เฮ้ยมึงอะไปเอามาไปเอาคนมาเดี๋ยวกูช่วย recruit เดี๋ยวกูช่วยจัดการเดี๋ยวกูช่วยไอ้นี่อันนี้คือสนับสนุน เพราะอะไรครับ ระดับแม่ทีมก็คือ สมัยทำกับพี่เอกสนุกมาก นะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เขาเรียกอะไรอ่ะระดับ แม่ทีมอ่ะ จะได้จากคนละสิบบาทแต่พันคนแบบเนี้ย แต่ระดับล่าง เขาจะได้จากอ่าอ่าเขาเรียกอะไร อ่าพันบาทจากหนึ่งคน ถูกป่ะ สิบบาทจากพันคนก็คือหนึ่งหมื่นถูกต้องไหม อ่าแต่ถ้าได้พันบาทจากหนึ่งคน เยอะไหม ได้เยอะแต่บาทบาทเดียวหนึ่งคนแต่เขาได้สิบบาทจากพันคน มันกลายเป็นหมื่นหนึ่ง <coughs> แล้วต้องยืนยันนะครับ ยืนยันนะครับ ช่องผม ไม่รับบริจาคนะครับ อ่านะครับช่องผมไม่รับบริจาคครับต้องบอกก่อนนะครับ ไม่รับบริจาคครับไม่ขายของนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าจะขายเมื่อไหร่เดี๋ยวจะประกาศแบบชัดเจนครับ แต่ถามว่า มีบริษัทจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ไหมมีเนี่ยแหละครับไอ้พรีเซนเตอร์ ยาย้อมผมเนี่ย รับใจไหมคะรับครับ นะครับ เยี่ยมครับ คือคือจุดยืนของผมอะมันจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้นี่อยู่แล้วถ้าวันนี้ถ้าผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าผมคิดจะขายสินค้าผมจะไม่เอาของบริษัทไหนมาขายผมจะผลิตของผมเองแล้วขายเอง แล้วก็ไม่รับตัวแทนด้วย ไม่รับตัวแทนด้วยขายได้เท่าไหร่ก็ขายได้เท่านั้น แต่ทุกวันนี้ นะที่ผมมานั่งคิดๆอยู่ที่ผมยังไม่ทำขายยังไม่อะไรพวกนี้ผมคิดว่า เฮ้ยเราก็อยู่ของเราแบบ สบายๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราก็ไม่ได้ลำบากอะไรไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้เป็นสิน นะครับอยู่สองคนตายาย นะครับ ก็มีกินมีใช้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร และทำไมต้องไปดิ้นรนด้วย ทำไมต้องไปดิ้นรนด้วย เอาหาแค่วันนี้ เราพอใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย ไม่ลำบาก นะครับ ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เดือดร้อนคนอื่น ใช้ชีวิตอย่างสบายๆพอแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรนโอ้โหไอ้นี่ไปไอ้นี่มา เพราะอะไรครับตอนนี้ก็ห้าสิบฝ่าแล้วนะครับก็น่าจะอยู่อีกสักยี่สิบปีก็พอแล้ว นะครับ อ่ะพอแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างเดียวให้มีความสุข ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปอะไรมากแต่อย่าให้ลำบากแค่นั้นเอง อย่าให้เดือดร้อนนะครับอยากจะกินอะไรก็ได้กินอยากจะใช้อะไรก็ได้ใช้ นะครับอยู่กับแบบนี้มีความสุขดีแล้วก็เลยยังไม่คิดจะทำ นะครับยังไม่คิดจะทำ เมื่อก่อนเคยคิดนะครับเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเคยคิดว่าเฮ้ยเราจะหาอาชีพอะไรที่เราสามารถจะทำได้จนแก่จนเฒ่าจะถามได้ทำได้จนแบบ เอ่อเขาเรียกอะไร ตลอดไปอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะแก่ตัวแค่ไหนเราก็ยังทำได้อยู่เพราะว่าถ้าเราทำงานปกติเราก็ต้องยอมรับว่าทำงานปกติเนี่ยนะครับหรืออะไรการค้าการขายเนี่ยเมื่อเราแก่ตัวกำลังวังชาก็จะลดน้อยถดถอยลงไปเอ๊ะเรามีอะไร นะที่จะทำตอนนี้ก็เจอแล้วโอเคแล้วทำไปก็แค่นั้น นะไม่ได้ดิ้นรนไม่ได้ว่าต้องมาเยอะแยะไม่ได้ต้องมาซีเรียสเหมือนคนอื่นเขาที่ต้องต้องได้โอ้โหหลักแสนหลักล้าน นะครับผมเองเนี่ยนะครับมีรายได้เดือนไหนเดือนได้เยอะบางคนก็สร้างนู่นสร้างนี่นะครับไอ้นู่นผมไม่ ผมผมไม่สร้าง งั้นต้องสืบให้ได้ว่าเงินไปอยู่ตรงไหนหมดนะครับใครได้เงินที่ลงทุนไปมากกว่าสิบเท่าน่าจะนับเป็นผู้สนับสนุน ถูกต้องครับคุณร้านเล็กนะครับหนูเกือบอยากได้ห้าบาทต่อกล่องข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 ายบริษัท อันนี้ตัวอันตรายครับห้าบาทต่อกล่องเนี่ยครับเขาเรียกเป็นออเซลถูกต้องไหม ออเซลและให้เราเอาเงินไปลงเฉยๆนะครับ ผมว่านะครับรู้สึกว่า อ่าจากที่ข้อมูลตอนนี้ที่ดิไอคอนออกมาเนี่ยคนที่เอาไปลง สองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่น เนี่ยเพราะอยากได้ออเซลแบบเนี้ย พอถึงเวลาจริงๆมันไม่ได้ไง ออเซลน่ากลัวถูกต้องครับ ถึงเวลามันไม่ได้ไง แต่คิดว่าความเป็นไปได้ยากมากถูกต้องครับ โอเคครับตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวขอตัวลงพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาทุ่มครึ่งและเดี๋ยวผมจะตัดคลิปที่ไลฟ์สดเนี่ยครับไปลงในช่อง YouTube นะครับตัดเป็นคลิปละสิบนาทีสิบนาทีเอาไว้ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ